ซึ่งวันนี้ผมจะมาเป็น skill ตัวละครของผม ผมจะมา1-1กับหัวหน้า clan ครับผม หัวหน้า clan ผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงว่าผมสร้างห้องเลยก่อน ประเด็นคือผมไม่เคยสร้างห้องเลยนะ เป็นโหมด4-4รหัสผ่านจำนวนผู้เล่น8เอาเป็นโหมด ก่อนสวรรค์แล้วกันผม ยืนยันแล้วกัน ผู้เล่นมันปรับได้แค่ของดอก โอเค โซโล่ ปรับเป็นโซโล่ไม่ได้อีก จำนวนผู้เข้าชมปรับแค่หนึ่งแล้วกัน ไปเลยครับผม เดี๋ยว ผมไม่ โอเคเชิญออกแล้วกันผม เอ้านี่จะไม่ให้เราเล่นหรือไง อย่าทำผมนะออกทั้งหมด นี่ก็จะเป็นหนึ่งเห็นนี่จะได้หนึ่งเลย นี่ ออกก่อน ทำไมมันจะเตะออกไม่ได้ เดี๋ยวเข้ามาแล้วเกิน ไม่เคยสร้างห้องด้วยเอาไงดี เกมผู้ชม การชมไม่ใช่ ก็โปรแกรมทดลอง ห้องเป็นไรเนี่ย เอามันไหม เอามันละกันผม ไปเล่นยังไงเดี๋ยว มีปัญหาเรื่องหนึ่งครับผม ผมได้ทำการเคลียร์ผู้เล่นจนหมดแล้วครับผม ผมก็จะได้1-1กับหัวหน้าเคลียร์แล้ว ดูก่อนนะผมว่าผมปรับก่อนว่า item มีจำกัดไหม ไอเทม เอามันคืออะไร เดี๋ยวผมสภาพอากาศกลางคืนแล้วกับผม ผมชอบกลางคืน ความเสียหายมันอยู่ที่สูงไอเทมเสริม สิ่งที่ก่อนใช้บอลลูนบอลลูนคืออะไร พาหนะ มันก็ต้องไม่ใช้อยู่แล้วอ่ะ รอบผู้ชม แอดดอป จำกัดไอเทมเสริมเอ้ยจริงด้วย ไอเทมเสริมไม่จำกัดนะผม SUV โอเคก็ไปเลยครับผม มา พูดมาตั้งนานยังไม่ได้1-1เลย ผมอยากรู้ว่าผมสามารถสู้หัวหน้าแคนได้หรือเปล่า แต่ถ้าผมไม่ใช่แล้วก็อย่าว่ากันนะผม อยากให้รู้ไว้ว่า หัวหน้าแคนผมเก่งอยู่แล้ว ตอนนี้ผมขอเป็น M500 ผม ไม่มีไอวอลไงดิ จะสู้ยังไงครับผมไม่มีไอวอล มา อยู่ไหนอยู่ไหน เขาไม่เห็นเหรอ อยากคิดว่าเขาไม่เห็นเนาะ อยู่ไหนเนี่ยฮึ บอกว่าเถอะ ผมไม่มีไอวอลไงดิ เดี๋ยววิชาเหลี่ยมขั้นสูงของผม อุ้ยแข็งอุ้ยใช้ skill ตัวคอน ว่าผมไม่ใช้เหรอโอเคผมก็ใช้ ผมกินกับเกาเลยเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่สรุปวันนี้จะยิงถูกกันไหมเนี่ย โอเคผมวิ่ง อุ้ย อุ้ย มีการใช้หมัดด้วยครับผม ผมยอมละกัน ใช้หมัดไม่เป็นไรหรอก แค่นี้ผมไม่โกรธแล้ว300ซื้อไอวอลผม ตำแหน่งผิดพลาด รอให้มัน ไอวอลไม่จำกัดผม ปรับเปล่าผมน่าจะปรับให้มันไม่จำกัดแล้ว เอาปรับให้มันจำกัดดีกว่าลืมไป ไม่เป็นไร ตานี้ผมไม่ใช้จำเป็นต้องใช้ไอวอลเยอะผม ไม่ใช่คนนั้น ใจตรงกันไหมเนี่ยแบบว่า เจอกันนะผม ตาแรกก็ชนะผมแล้ว ตาที่สองไม่ให้ชนะเด็ดขาดนะผม แล้วอยู่ไหนเนี่ย อย่าคิดว่าจะได้ ร้อยหัวผมนะ ผมเนี่ยเก่งดีเซิร์ต เก่งแต่ยิงไม่เคยโดนเนี่ยนะ เอ้ยนั่นไงผมอยู่ตรงนั้น เมื่อกี้เห็นยิงอยู่ แล้วสรุปอยู่ไหนเฮ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยโกงอ่ะใช้ วง skill เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยอย่าเอาเถอะ เราไม่มีอยู่ ผมไม่มีนั้นด้วย อุ้ยอุ้ย โอ้โห ผมไม่มีไอ้ โอเคเรื่องนี้สอนรู้ว่า ผมกากจริงๆโอเค ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ระดับเนี่ย โอเคผม <laughs> โอ้ย มา ผมไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้ <laughs> ไม่ใช้ก็แตกก่อนเพื่อนเลยเนี่ย ไม่เป็นไร ผมยอมแพ้แล้ว ผมสู้ไม่ไหวหรอกนะแค่ผมกิ่งจะตาย โอ้โหภารกิจ4ใครเป็นคนตั้งเนี่ยเราน่าจะว่าตัวเองเนาะ มาผมไม่มีทางถูกลอยหัวง่ายๆหรอก ผมคงไม่แพ้เยอะยับผม คนเราก็ต้องมีการนั้นชนะกันบ้างโอ้ยชนะกันบ้างจะเพิ่ง โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเปิดวงโอ้โห ไม่น่าเลย โอ้โหมีตานี้มีการเหลี่ยมด้วยครับผมเอาก้ามาเนี่ย ผมไม่ยอมง่ายหรอก นะผมมีไอวอย2ลูก <laughs> ตานี้ต้องใช้ไอวอยแล้วผม นี่ผมยังแทบไม่ได้ยิงอะไรเขาเลยเนี่ย ไม่ได้หรอก ไอวอ มา เอ้ยเดี๋ยวเห็นนะเอาไงดี ระยะปืนไม่ถึง ลงไปมีหวังหัวแตกแน่ ผมจะรอผมจะใช้สูตรเดี๋ยว ผมจะใช้สูตรวิชาเหลี่ยมผมที่ผมได้เรียนร่ำเรียนมา จากอาจารย์อะไรไม่รู้ เอาว่าไม่มีคนสอนผม มันเป็นสัญชาตญาณ เฮ้ย อุ้ย เขาอยู่สูงกว่าผม โอเค วิชาตัวผม อุ้ย น่าจะเจ็บหนักครับผม อุ้ย มันไม่โดนได้ไงเมื่อกี้ นี่เลือดเท่าไหร่เนี่ยโอ้ นี่ยังกับเล่นซ่อนแอบเลย เฮ้ยอย่ายิงผมนะ เจ็บไหม อุ้ยโอ้โห อี เฮ้ย บังอาจเอา AW สู้ผม โอเค ตานี้ถือว่าดีครับผมชนะ ไม่ชนะนี่อายเลยนะเนี่ย เก่งเกิน ไม่ซื้อระเบิดแล้วกันตานี้ โอเคครับผม ไม่ได้ตึงนะ มาผมจะเอาจริงแล้วครับผมแล้วถูกยิงก็ <laughs> ถูกยิงไปตั้งนานไม่ได้เอาจริงตรงไหน โอเคอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผม อันนี้เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรไม่รู้แหละ แต่เอาเป็นว่า สู้ให้ได้ก่อน ผมมีไอวอลแล้ว ไม่กลัวหรอก อยู่ไหนเนี่ยฮึอยู่ไหนนี่ฮึ ผมรู้สึกเริ่มกลัวผม เริ่มบอกว่า เดี๋ยวหาก่อน เฮ้ยนั่นไง เดี๋ยวผมไม่เห็นนะ โอ้ยเพราะผมไม่เห็นยันที่ตาเซอร์แล้วเห็นอยู่โจโจขนาดนั้น เดี๋ยวสับกัน ต้องพิวๆไว้ก่อนนะผม แล้วยิงอยู่ตั้งนานยังไม่พิวนี่ไง อันนี้ก็สงสัย เดี๋ยวหาก่อน อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว แฟนผมใช้ไม่ใช่สิ นักแคนใช้วิธีการเหลี่ยมผม ที่ได้เรียนมาผมไม่รู้เรื่องนี้จากใคร แต่ผมไม่ได้สอนนะ ว่าผมไม่ได้ มันเขาเหมือนรู้ตัวผมว่าผมทำ มาดูครับว่าหัวใครจะโยกกันเอ้ย หัวใครโยกก่อนไม่รู้แต่ผมจะแตกเพราะวงบีบนั่นแหละ อุ้ย เลือดล้นนะครับเนี่ย รอเลือดเพิ่มก่อน เดี๋ยวครับผม โอเคไม่รอก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมันจะลงมาครับผม ผมต้องรีบเอาจริงครับผม นี่ยิงมาตั้งนานยังไม่เอาจริงอีก นี่ขนาดเอาจริงแล้วเนี่ยยังกากขนาดนี้ โอเค ห้ามพูดอย่างนั้นแล้วครับผมยอมรับความจริงไม่ได้ ถ้าผมสู้ไม่ไหวอ่ะ ผมก็ยอมรับผมว่าเก่งเกิน ไม่รู้ว่า ผมว่าผมกากเกินนั่นแหละ เขาไม่ได้เก่งแต่ว่าผมกาก เฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ยิงเขาเหรอยิงเขาครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ยตายแล้ววงบีบคราวนี้
ตายแล้วข้าวโจ้ไม่ยอมกินตายแน่ๆเล่นแต่คลิป
โอ้ไม่รอดครับผม โดนวงบีบตาย โอ้ ผมไม่อายครับผมแพ้เนี่ย เพราะว่าเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าแคร์ผมเขาต้องเก่งกว่าผมอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่เถียง แค่นี้ผมกำลังการดูหัวหน้าแคน นั่นก็คือแพ้ย่อยยับครับผม นักแคนนี่เก่งจริงๆครับผมชื่นชมเลย โอเคออกจากการสร้างแคนไม่ใช่สิ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ย